มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับ วันนี้อยู่ในเกม The Division 2 ลองจินตนาการกันดูนะครับว่าถ้าหากเรากำลังเล่นเกมอยู่ที่นิวยอร์กแล้วมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น เช่น ความเงียบ ไม่มี GPS ไม่มี minimap ศัตรูมาทางไหนไม่รู้ เดือนมีนาคมนี้ Massive Entertainment จะพาเรากลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่น่ากลัวที่สุดกับโหมดที่ชื่อว่า Realism Mode โหมดความดิบโหดจริง ทีนี้สิ่งที่คุณจะพึ่งพาได้อย่างเดียวเลย คือหูและตาของเราเท่านั้น เพราะว่าหน้าจอของ UI ทั้งหมดที่เคยมีเยอะๆนี้ถูกลบหาย ไม่มีแสดงให้เห็นจากภาพตัวอย่างนี้ผมก็พยายามจำลองภาพให้ดูนะ ว่าไม่มีหน้าจอจะเป็นอย่างไร ทุกๆ ครั้งนะครับที่เราเจอศัตรูแล้วเราเหนี่ยวไกยิงศัตรูนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีตัวเลข damage ตัวเลข damage นั้นก็หายไปเหมือนกัน ในโลกใบนี้ความตายวัดกันที่ขนาดของกระสุน caliber นะครับ หรือจะเปรียบเทียบก็คือเป็นขนาดของก้อนหินก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปาออกไปปืนพก 9 มิลลิเมตรมันก็เปรียบเหมือนลูกแก้ว ไรเฟิล 5.56 ก็เปรียบเหมือนก้อนหิน แล้วถ้าเป็น sniper ล่ะ นั่นคืออิฐตัวหนอนก้อนใหญ่ปาใส่ศัตรูตัวเดียวจอด ระบบตรงนี้นะครับ จากที่เพื่อนๆเคยยิงศัตรูกว่าจะตายนะครับ ปัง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 ไม่มีอีกแล้ว ระบบใหม่จัดมาที่มีชื่อว่า TTK Time to Kill จะลดลงสั้นมาก ช่วงเวลานี้ยิงไปนัดเดียวจ่อหัว จบดับทันที ยิงเข้าแขน เจ็บนิดนึงเมื่อยิงเข้าแขนปืนเขาอาจจะส่าย ยิงเข้าขาเขาชะลอ นี่คือเหตุผลความสนุกตรงนี้ครับ เรายิงเขาได้เท่าไหร่ เราก็เหมือนกันครับ เผลอนิดเดียวจอดได้เหมือนกัน แต่ฝันร้ายที่แท้จริงเพิ่งเริ่มนะ จุดที่บอกเมื่อสักครู่บอกว่า sniper เหมือนก้อนหินนั้น ปืนกระบอกเทพไม่ใช่ กระสุนกระบอกเทพไม่ใช่อย่าคิดอย่างนั้น เพราะว่ากระสุนในโหมดนี้มีจำกัดและหายากจริงๆ ส่งผลให้ปืนที่เป็นกระบอกใหญ่ๆทำให้เราวิ่งช้าแถมมีเหนื่อยเข้ามาด้วย หรือเรียกกันว่า stamina นั่นแหละครับ วิ่งแทบไม่ได้เลย ที่สำคัญเมื่อเราโดนยิงที่แขนถึงแม้จะหลบได้นะ ยิงแขน ยิงขา เจ็บเกาะไม่ regen ต้องหา med kit เอง med kit ก็หาเอาข้างหน้า โอ้ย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 อะไรกันเนี่ย นอกเหนือจากนี้ครับก็ยังมีของ skill ที่เราใช้นะครับ ไม่ว่าป้อมปืน โดนกดดันเราเพิ่มเติมเข้าไปอีก cooldown ช้ามาก ดังนั้นการที่จะใช้งานต้องคำนวณดีๆนะ ว่าจะใช้เมื่อไหร่ พอฟังดูอย่างนี้ดูโหดร้ายและดิบเถื่อนเพื่อนๆอาจจะเอ้ยน่าสนใจนะ แต่ใช่ว่าทุกคนจะก้าวเข้ามาเล่นในด่านนี้ได้ เป็นพื้นที่ปิดตาย โดยมีกฎเหล็กอยู่ 3 ข้อง่ายๆ เท่านั้นเองครับ ข้อที่ 1 คุณต้องมีตั๋วผ่านทางก่อน ตั๋วนี้คือทุกคนต้องมี DLC Warlord of New York ก่อนนะสมรภูมินิวยอร์กตรงนี้เพื่อนๆต้องมี ข้อ 2 คือต้องสร้างตัวละครใหม่ ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง จะมีสล็อตเพิ่มขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งสล็อตจากปกติที่เราสร้างตัวละครได้ 4 จะมีตัวละครตัวที่ 5 เพิ่มขึ้นมา ตัวละครตัวนี้แหละ จะเป็นตัวละครที่เราจะต้องไปเล่นในโหมดใหม่ เป็น Stand Alone Character ใหม่ เซิร์ฟเวอร์ใหม่ ทุกอย่างทิ้งไว้หมดไม่มีเลเวล และข้อสุดท้ายให้ลืมไปเลยเรื่องการฟาร์ม XP ความเก่งของคุณวัดจากของที่หาได้ และสัญชาตญาณล้วนๆ พอฟังมาถึงตรงจุดนี้เราจะเรียกโหมดนี้ว่าเป็นโหมดสมจริงก็ได้นะ จริงๆกระสุนจำกัด medkit จำกัดไม่มี regen โดรนและป้อมปืน skill ต่างๆ cooldown นานนานการกำจัดศัตรูเราต้องยิง headshot อย่างเดียวศัตรูมีหมวกก็ต้องเปิดหมวกก่อนเช่นเดียวกันตัวเราก็เหมือนกันมี stamina เข้ามาด้วยอีก ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมีให้เราเล่นช่วงมีนาคมนะ แต่ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน ซึ่งอาจจะเป็นระยะสั้นๆ ก็น่าจะ 1 อาทิตย์ ดีหน่อยก็น่าจะสัก 2 อาทิตย์นะทำมาขนาดนี้แล้ว ให้เราเล่นอย่างนี้สร้างตัวละครใหม่ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง exotic ทุกอย่างไม่มีผลดูจากขนาดของกระสุนเท่านั้น ดูลงทุนยังไงนะ ขณะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเกม The Division ภาคแรกอยู่ก็อย่าลืมไปลองเล่นนะครับ เขามีเทศกาลที่มีชื่อว่า Survival กลับมาให้เล่นอยู่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มี PlayStation อยู่ ตอนนี้ก็สามารถเล่นเกม The Division ภาคแรกเป็น 60 เฟรมได้ ผมลองไปเล่นแล้วภาพสวยลื่นจริงๆ อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องใจจดใจจ่อรอดูนะครับว่ามีนาคมนี้เราจะได้เล่นอย่างไร แต่แอบบอกไว้นิดๆนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายลุยนี่อาจจะไม่สนุกสักทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราต้องมาปั้นตัวสร้างบิวสร้างอาวุธหาของเทพๆใหม่ ครั้งนี้ไม่ใช่ วัดกันที่ฝีมือล้วนๆ คือ Technical ล้วนๆ ถ้ามองไปรวมๆนะ อุตส่าห์ทำมาให้เราเล่นสั้นๆ อย่างนี้ มีข้อมูลแอบมานิดนึงนะ ว่าสำหรับโหมดนี้นี่เขามองกันว่าอาจจะเป็นการทดสอบระบบสำหรับปูทางไปสู่ Division 3 ได้ โดยให้ผู้เล่นเรานี่แหละครับ เป็นหนูทดลองมาเล่นในโหมดนี้แม่ แล้วเขาก็จะเก็บข้อมูลไป เก็บข้อมูลเสร็จแล้วเขาก็จะนำไปพัฒนานะ ถ้ามองอย่างนี้ Division 3 ในอนาคตจะเป็น Tactical Shooting หรือเปล่านะ แต่เพื่อนๆชอบ MMO RPG ฟาร์มหนักๆ หรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ เอาละครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี